และนี่คือเด็คปิกาจูที่มี win rate สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์ถามว่าทำไมมันถึงสูงนะครับ เพราะว่ามันมีรูปแบบการเล่นที่เร็วอยู่แล้วนะครับ และยังมีท่าไม้ตายที่เพิ่มเข้ามาอีก นั่นคือตัวของไลชูนั่นเอง ไลชูนะครับจะมีท่า Thunderbolt ที่จะดิสพลังสายฟ้าทั้งหมดนะครับ หรือ Energy สายฟ้าทั้งหมดออกไปแล้วตี หนึ่งร้อยสี่สิบ damage ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ damage เนี่ยสามารถที่เก็บตัวบางๆได้เลยนะครับที่เป็น อี เอ็กซ์ นะ มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะ และใช้คู่กันกับตัวของ Mantis นะครับผม นี่ใบนี้เลย มันจะสามารถดึง Energy นะครับไปที่ไรชูได้ ถ้าเกิดบางตัวของเรานะครับใกล้โดน เค โอ แล้วอย่างปิกาจูหรือ Thunder เราสามารถโยก Energy เนี่ยไปให้ไรชูและขึ้นไรชูไปตีได้เลยจบเลยนะครับ จะเป็นไงไปรับชมกันครับ โอเค มาครับ โอ้โห ได้เริ่มก่อน คือมันไม่ดีนะ ได้เริ่มก่อนสำหรับสายตัวที่เราต้องการให้มันเร็วนะครับ โอเค มี Professor ให้เบาใจหน่อย โอ้ deck เดียวกัน มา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  มาดูว่าใครจะชนะ เราได้เริ่มก่อนนะครับ Professor รัวๆเลยวะ โจนี่ ไม่มีไรชูนะ ต้องดูว่าอีกฝ่ายจะสามารถลงสายฟ้าได้เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้ายิ่งลงเยอะ โอเค เขามีโอกาสชนะแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดเขาลงได้ไม่เยอะพอ เรายังมีโอกาสอยู่ ผมจะใช้ Thunder เนี่ยตีไป สักร้อยห้าสิบ สักสองร้อย โปเกบอลป่ะเมื่อกี้ มา โอเค เป็นสายม้านะ ม้าเนี่ยเป็นสายที่นิยมมากที่สุดนะครับ ในสายของปิกาจูเนาะ X Speed แล้วก็ไลชูครับ วิธีการเล่นเดี๋ยวโชว์ให้ดู ผมติดจี้ให้กับ Thunder ก่อน ไม่จำเป็นต้องติดให้ไลชูนะครับผม คือไม่จำเป็นต้องติดให้ไลชู เพราะว่าหนึ่งเลย เราสามารถใช้แมนชีสเนี่ย การ์ดใบนี้ย้าย Move Energy ทั้งหมดของธาตุสายฟ้านะครับ <laughs> มาที่ไลจูได้ เออ นะ หนึ่งตัวใช่ไหม เออ Move all energy for bench Pokemon อ่า มีไลจูนะครับ เป็นหนึ่งใน target นั้น ตีไม่ตายวะ ผมว่านัตสึเมะมันเยอะเกินไปว่ะ ใช้ซะหน่อยไหม ให้เขาแบบเสียจี้เล่นซะหน่อย หรือว่าใช้ X Speed นะ แต่ไลจูเลื่อนน้อยมากอะ มีแค่ร้อยเดียว ถ้าเขาใช้ตัวนี้ตี ผมว่าก็กระไรอยู่นะ โอ้ เป็นปิกาจูปลาไหลด้วยนะครับผม ใส่ปลาไหลมาด้วย แปลกอยู่นะ แปลกอยู่ ไอ้ปลาไหลเนี่ยคือเอาตรงๆไม่ค่อยเก่งอะ โอ้โห ตีใส่แบบ Thunder ว่ะ มาครับ ปิกาจูมา ผมสามารถ เค โอ ได้ก็ถือว่าพลังโจมตีของตัวของปิกาจูจะลดลงนะ มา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  คอยออกหัวสองครั้งคือจบเลย ไป พรึบ หัวครั้งที่หนึ่งเรียบร้อยครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่ครับ ตีไปสองร้อย damage โคตรแรงนะ เรียบร้อย ถ้าเป็นปิกาจูนำเมื่อกี้คือตายเรียบร้อยแล้ว มา ข้อดีของ Thunder นะครับ ที่ดีกว่านก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นกตัวอื่น <laughs> จะพูดว่า นกในตำนาน เออ ใช่ ก็คือมันใช้การ retreat แค่ใบเดียวนะครับ แค่หนึ่งจี้เท่านั้น ถ้าเป็น Fire Freezer จะใช้ทั้งหมดสองจี้ อ่ะเขาเริ่มติดตัวหลังละ อันนี้เขาไม่มีธาตุสายฟ้ามานะครับ ตีทั้งหมด สามสิบ damage อ่ะ ก็คงไม่ได้ โอ้ ลืมไปว่าตัวของ Thunder มันแพ้สายฟ้านะครับ ซึ่งมันก็เป็นสายฟ้านะ อ่ะ ก่อนอื่นเราต้อง retreat ก่อนนะครับ เอา Thunder เนี่ย มาวางไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ใช้ตัวของ Mantis นะครับ Move Energy มาให้กับตัวไรชู แล้วก็ตี หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ป้อง จี จี เรียบร้อยครับ อันนี้คือ deck ของปิกาจูที่เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับ เป็นปิกาจูบวกไรชูนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดแบบตัวหลักของเรานะครับที่ลงไปไม่ว่าจะเป็นปิกาจู Thunder มี เอช พี ที่เหลือน้อยหรือว่าเสียเปรียบอยู่แต่มี Energy เราสามารถ Move Energy มาทั้งหมดเนี่ยมาให้ไรชูแล้วก็ปิดเกมได้นั่นเอง มาครับ เราได้เริ่มทีหลังนะ แต่โปเกมอนที่เราได้นี่สิ ไม่มีตัวแบบ damage หลักเลยอะแต่ตัวนี้ก็เก่งนะ มันทำให้ติดชาได้ โอ้ เคโรมัสึกับตัวของไคริวนะ ซึ่งไปคู่กันได้ดีครับ Professor ก่อนเลย มา ไป โอ้ ไคริวมารัวๆเลย มีตัวของอันนั้นด้วยนะ ฟิเซอร์ อ่ะ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย อย่างที่เรารู้กันคือโปเกบอลไปก่อน เพื่อเราจะจั่วการ์ด basic ขึ้นมา แล้วก็ใช้ Professor เพื่อที่จะไม่ให้ไปจั่วการ์ดพวก basic พวกนั้นนะครับ ไป Professor หนึ่ง X Speed วะ ปิกาจูธรรมดา อ่า ผมจะติดให้กับตัวของปิกาจูดีกว่า เพราะมันตีแรง เราค่อยใช้ S Speed ดันตัวน้ำมนต์เนี่ยลงมาแล้วเอาปิกาจูขึ้นไปแล้วก็ตีจบ damage ที่ได้ หกสิบ damage นะครับ ถ้าสมมุติเขาจะเอาฟิเซอร์ขึ้นมา มันก็จะโดนเป็น แปดสิบ damage ฮาคุริวอ่ะ โอ้ฮาคุริวสองตัว <laughs> มา Professor นะ มือดีมากๆนะครับ ต้องได้สายไฟสักตัวหนึ่งไรจู ปิกาจู โอเค เราใช้สูตรเดิมได้นะ Energy ครับ แล้วก็ Move ปัง ตีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ damage ชนะธาตุด้วยนะ มันเลยเป็น หนึ่งร้อยสิบ damage คราวเนี้ย ปัญหาของเขาคือเขาไม่สามารถเอาฟิเซอร์ขึ้นมานำหน้าได้ เพราะว่ามันจะโดนไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ damage อย่างที่ผมบอกว่าไอ้พวกนกในตำนานเนี่ยมันจะแพ้สายฟ้าทั้งหมดเลย เขาเลยเอาฮาคุริวตัวที่ไม่ได้ติดจี้ขึ้นมา ถ้าเกิดเราจั่วได้โจวานี่ก็โอเคครับ จี จี ไป บิกาจูอีกตัวหนึ่งผมติดให้ไลชูก่อน ตามจริงอยากใช้ซาบีน่าอยู่นะ โอเค ผมกลับมาแล้วนะ เมื่อกี้เกิดเหตุด่วนนิดหนึ่ง มา มาต่อ ถามว่าติดจี้ให้ไลชูดีไหม ผมก็เลยคิดว่าเขากำลัง เป็น อ่า ผมมีซาบิน่าหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเป็นไลชู เออ ไม่ใช่ สมมุติเป็นไคริว นำขึ้นมาเสร็จปั๊บ โดน เค โอ ผมติดให้ไลชูไปเลยแล้วกัน แล้วก็ตี ปัง เรียบร้อย อ่ะ สมมุติเป็นไคริวขึ้นมา สองร้อย damage แน่นอนว่ามีตัวหนึ่งต้องโดน เค โอ ของเราแน่นอน ซึ่งเราจะ ใช้ตัวของปิกาจูลงไปก็ได้ แล้วเสร็จปั๊บ เราใช้ซาบีน่าดึงตัวของฟิเซอร์ขึ้นมา แล้วเอาตัวของปิกาจูตีฟิเซอร์ เราชนะเลย ใช้โจวานี่เฉยเหรอ โอ้โห อ๋อ เขาคิดว่าเราไม่สามารถที่จะ เค โอ ตัวของอันนี้ได้นะ retreat ไปหนึ่งจี้ครับ เอาไรชูขึ้นมา เหมือนเดิมครับ เอา Energy ทั้งหมด โอเค ชนะละ คือไรชูอ่ะ มันเป็นท่าไม้ตายของเรา สามารถที่จะ เค โอ ตัวที่แบบเลือดต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้แน่นอนนะ มา ตาที่สี่แล้วใช่ไหม คือต้องบอกว่ามีตาหนึ่งที่เราชนะ เพราะว่าอีกฝ่ายมือเน่า เราก็มือเน่าระดับหนึ่ง มามา มาวิเคราะห์กัน คือผมจะวิเคราะห์บ่อยนะ ไม่รู้ว่าจะทำไงให้ทุกคน entertain กับการแบบเล่นการ์ดเกมอะ จะต้องบิวเหมือน อาร์ โอ วี อะไรเงี้ย ผมว่ายากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวิธีที่แบบสนุกกับการ์ดเกมอะ ผมว่าเป็นการวิเคราะห์นี่แหละว่า เอ้ย การคาดคะเน การเดาต่างๆนะครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้เกมการ์ดสนุก มา อีกฝ่าย <laughs> อีกฝ่ายใช้หลังการมิวทู แสดงว่าไม่น่าจะเป็นมิวทูไหม เคโรมาสึเหรอ กำลังคิดว่ามันไม่ใช่เคโรมัสึแบบว่าเกโคไก่อย่างเดียวอะ โอเค มันเป็นธาตุน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอาเป็นมาอย่างเงี้ย แต่เป็นธาตุน้ำแบบไหน ไปบอกว่ะ จบ turn เลยนะครับ โอเค โปเกบอลเหมือนกันครับ ปิกาจู ติดไปเลย เอ่อ ผมว่าติดให้ตัวของปิกาจูดีกว่า คือมันสร้าง damage ได้เยอะกว่านะครับ ถ้าเราสมมุติเราจั่วปิกาจูใน turn ถัดไปขึ้นมา damage ที่เราได้มันจะเป็น หกสิบ damage ซึ่งเราสามารถ เค โอ ตัวแบบเคโรมัสึง่ายๆนะ หรือถ้าเราจั่ว Professor แล้วก็ได้ธาตุสายฟ้ามาสองตัวก็สามารถที่ เค โอ ได้เหมือนกัน มาซึเมะเหรอ นี่คือมือเน่าอะ มือเน่าจริงๆ ตีสูงสุดของเราอ่ะ มันอยู่ที่ ห้าสิบ damage ตอนนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกไหม ในการเอาแบบ Energy ทั้งหมดมาติดให้กับปิกาจูแทนที่จะติดให้กับ Thunder นะครับ เราน่าจะเอาเคโรมัสึลงแล้วล่ะ มัน deck อะไรวะ ทำไมมันใส่ธาตุน้ำมาเยอะจังวะ X Speed เราฟอร์สมอสขึ้นมาไหม เอาผีเสื้อขึ้นมา ไม่นะ โอเค ธาตุสายฟ้ามาตัวหนึ่ง ติดให้ Thunder ก่อนนะครับ ไป ปัง ปัญหาอยู่ที่ไอตัวผีเสื้อสองตัวนี่แหละ ถ้าสมมุติว่ามันตีสี่สิบ แล้วทำให้เราติดหลับ เราจะสู้ยากมากนะครับอ๋อเป็นฟิเซอร์เหรอ เป็นท่าน้ำที่แบบ เออนะ น้ำแบบน้ำจ๋าๆเลย สี่สิบครับ มาดูกันว่ามันจะติดหลับไหม โอเค แต่เราไม่สามารถที่จะ เค โอ อีกฝ่ายได้ปะอีกฝ่ายมีเลือด เอช พี เก้าสิบ โอเค นี่คือชนะแล้วนะ มีเก้าสิบครับ บวกกับอีกยี่สิบ เป็นหนึ่ง เอ้ย มันแพ้ธาตุอะไรวะ อ๋อ มันแพ้ธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กมันแค่มี ผมจำชื่อมันไม่ได้อะ อืม จำชื่อว่ามันเมลทันอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ช่างมัน สี่สิบ damage รัวๆเลย โอเค ยังตื่นอยู่ครับ ตัวของปิกาจูอีกใบนะ จี จี ถือว่าเราชนะรัวแบบรัวมากๆนะ มาครับ ตอนสุดท้ายละ ได้เริ่มทีหลัง ไป ปิกาจู เอ่อ damage ทั้งหมดที่เราทำได้ตอนนี้จะเป็น หกสิบ damage นะ ตามจริงตามทันไหม <laughs> บางคนแบบ เหมือนแบบแค่มาดูผมแล้วแบบ เออ แล้วก็ปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คือการ์ดส่วนใหญ่ในเกมในตอนนี้แพ้สายฟ้าเยอะ ก็เลยอยากได้แบบว่าพวกการ์ดใหม่เข้ามาที่จะเป็นธาตุต่อสู้ แต่มันก็จะแพ้มิวทูเนาะ โอ้โห อันนี้น่าจะมีโอกาสนะ ถ้าสมมติเขาทอยได้หัว หนึ่ง โอเค ได้แค่หนึ่งครับ ถือว่าดี ยังตีไม่ได้นะ ตีแค่สี่สิบ damage ไปเลย จั่วมาหนึ่งใบก่อน Thunder Professor ปิกาจูเมนนะครับ โอเค จบเท่านี้ก่อน หนึ่งร้อยสิบ damage ที่เราตีใส่ฟิเซอร์ จะเหลือ สามสิบ หน่วย อีกฝ่ายตี สี่สิบ เป็น แปดสิบ เท่ากับว่า turn ถัดไปมีสิทธิ์ที่จะโดน เค โอ สูงมาก ไม่มีตัวของนั้นเลยอ่ะ ไม่มีนาซึเมะนะครับ เราโดน เค โอ แน่นอนอ่ะ อ่ะ ปล่อยให้โดน เค โอ เลย ผมว่าต้องแลกกันนะ หลังจากที่เราโดน เค โอ แล้วเนี่ย เขาจะไม่มี Energy ให้กับตัวของลาปาสแล้วก็ฮิโตเดมันเนาะ ซึ่งเราสามารถใช้ Thunder ในการที่ปิดเกมตัวของฟิเซอร์ได้ เพราะก็ต้องติดจี้ให้ตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ตีใส่ปิกาจู ยี่สิบ โอเค เรามีโจวานนี่นะครับ อิสะ แปดสิบ damage อ่ะ เขาได้ไปสองแต้ม โอเค โจวานนี่ไปครับ เท่ากับว่าเราจะตีทั้งหมด ห้าสิบ damage นะ บวกกับการที่เราชนะทางด้วย จี จี ได้สองแต้มคืนครับ คราวนี้มาวัดกันว่า เราจะแบบสู้อีกฝ่ายได้ไหมนะ เพราะเขามีคาซึมิไง มันสามารถที่จะปั๊ม energy แล้วก็ตีได้ อืม เรายัง จี จี เขาไม่ได้ เฮ้ย แต่ไม่ energy ไม่พอ ก็ติดไปก่อนนะครับ ตีไปก่อน สี่สิบ damage ตอนนี้เราขอตีได้สักตัว เค โอ ได้สักตัวคือจบเลย โอเค แต่ละตัว อ่า คาแม็ก เราน่าจะเอาคาแม็กขึ้นมาไหม หรือลาพาส เรา เราสามารถ เค โอ ได้อะ เขาน่าจะเอาลาปาสขึ้นมา โอเค เหมือนเดิมครับ เฮ้ย เดี๋ยว ผมเล่นผิด ผมเล่นผิด คือต้องบอก <laughs> ผมคิดว่าตัวเองมีแมนทิสอยู่ ไอตัวที่ย้าย Energy มาให้ไลชูนะครับ ผมก็เลยแบบซัดเลยอ่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ สตาร์มี่มา โอเค แต่เขาไม่มีคาซึมินะ อ่ะ รู้ว่าตัวเองจะจบหล่อแล้วนะ เอาไลชูแบบตี ร้อยสี่สิบ คือราพาสล่วงแน่นอนนะครับ ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ทอยได้แค่แบบนั้นเองอะ ห้าสิบ damage เป็น เจ็ดสิบ บวกจะชนะทางด้วยเนาะ มีการ์ดอยู่ สี่ ใบของแมนทิสใบเดียวคือจบเลย แล้วเขาจั่วได้คาซึมิมันก็อีกเรื่องนึงนะ เกมก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง คราวเนี้ย ถ้าเขาติดใส่คาแม็กได้ คือเราก็จะแพ้เลย พอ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  เออ แปดสิบ damage คิวกลับมาอีก ก็ต้องมาวัดดวงอะ ไรชู ผมว่าตีเฉยๆอะ ถ้าจะทอยได้ก้อยทั้งหมดอะ ผมว่ามันก็จะเกินไปนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ชนะแล้ว ร้อยห้าสิบ damage ครับ ตีบวก ยี่สิบ เป็น ร้อยเจ็ดสิบ จี จี ชนะรวดนะครับผม ทั้งหมด สี่ ห้า ตา ห้า ตาได้ อันนี้คือ deck ของปิกาจูที่มี win rate สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเซตนี้นะ ก็จะมี deck link อยู่ด้านขวามือนะครับของคนดูอยู่แล้วนะ ก็สุดท้ายนี้ขอฝากร้านเติมเกมนะครับ Elasticshop สามารถไปเติมเกมกันได้นะครับในราคาถูกนะครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับกับ deck ที่เก่งที่สุดของปิกาจูนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี Mobile หรือ Pokemon TCG Pocket นะครับผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ขึ้นชื่อราคาถูกสบายกระเป๋าและความปลอดภัยอันดับหนึ่งของผู้ใช้งาน การันตีจากผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน สนใจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ Elasticshop หรือลิงก์ด้านล่างที่ Description ได้เลยนะครับเขาเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ